สวัสดีค่ะทุกคน IKKIMPIM นะคะ วันนี้มาแบบกระเซาะกระเซิงเลยนะ จะมาหวีผมให้ดูนะคะ เพราะว่าพิมพ์ไปได้หวีอะไรมาใหม่ <laughs> หวีตัวนี้ค่ะ 1 2 3 ปิ้ง นี่เลยนะคะ คือหวีแบบไฟฟ้านั่นเองไม่ได้มาจากร้านเพื่อนพิมพ์เองนะคะ เห็นนางขายอยู่ใน IG แล้วก็แบบว่าขอยืมหน่อย ขอยืมมารีวิวหน่อยนะคะ นางชื่อว่าร้าน Minnyshop แอบโฆษณาเพื่อนเบาๆนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า อะไรล่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยไม่ได้เตรียมการรีวิวมาอย่างดี ชื่อว่า Beautiful Star Hair Auto นะคะ กล่องสีขาวๆกล่องไม่ต้องไปรีวิวมันหรอกไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็น หวีที่มันเป็นแบบหวีไฟฟ้าเขาเรียกว่าอะไรอะหวีรีดผมตรงอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบบมีความร้อนออกมา แต่มันไม่ได้แบบมีลมนะ ก็จะเป็นแค่แบบความร้อนเฉยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบอะไรเป็นเครื่องดิจิตอลนะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลก็คือแบบว่ามันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆอะค่ะ เราปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80 ถึง 230 องศา ก็เหมาะสำหรับคนที่เดี๋ยววันนี้พิมจะปรับไปที่ สัก 190 แล้วกันสำหรับคนที่เร่งรีบในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะใช้หวีแบบนี้ เพราะว่าหวีเนี่ยหวีไปเลยผมตรงไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมาใช้เครื่องหนีบอีกรอบนึง เครื่องหนีบผมเนี่ยก็อาจจะทำให้ผมแบบฟีบใช่ป่ะ ผมรีบแบบดูแบนเกินไป แต่ว่าพอใช้หวีตัวนี้มันก็ดูทำให้ผมมีวอลลุ่มมากขึ้น เราสามารถทำให้มันแบบโค้งงอนอย่างเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ได้นะ ซึ่งแบบว่าน่าสนใจดีก็เลยยืมนางมารีวิว อันนี้ก็คือแบบว่าเขาไม่ได้จ้างเนาะแบบเป็นเพื่อนพิมพ์เองเป็นเพื่อนแบบยังไงเพื่อนของพี่สาวอะไรเงี้ยนางขายพวกอุปกรณ์ทำผมอะไรมากมายก็เลยแบบยืมหน่อย เดี๋ยวก็จะไปยืมตัวอื่นมารีวิวอีก <laughs> ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองให้อุณหภูมิมันแบบสัก130ก่อน เขาก็จะบอกค่ะว่าอุณหภูมิวิ่งไปถึงเท่าไหร่แล้ว100ตอนนี้มัน150ละ มันก็จะวิ่งแบบ150 160มันจะก็วิ่งไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดู แต่ว่าจริงๆผมพิมพ์มันก็ดูเป็นคนผมตรงอยู่แล้วไง แต่ว่าเมื่อกี้พิมพ์มัดมาเนาะ มันก็จะแบบเป็นรอยหยักๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สางผมรอแล้วกัน วันนี้พิมพ์แต่งหน้าขาวลอยวะเนาะ ดูขาวดูลอยกว่าแบบ กว่าปกติ ทำไมตัวดำหน้าขาว ก็มันจะเป็นรอยแบบรอยที่เรามัดผมอะนะ ปกติพิมพ์ก็จะมัดผมใช่ไหมมันจะเป็นรอยอยู่ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตัวนี้ดูซิว่ามันจะทำให้ผมของเราตรงสวยสวยเกรไหม เห็นเขาบอกว่าเจ้าตัวปุ่มตรงเนี้ยมันจะแบบช่วยให้แบบยังไงนวดหัวของเราไปด้วยในขณะที่แบบว่าเราแบบรอให้เครื่องมันร้อนจนถึงอุณหภูมิที่เราต้องการเนี่ย เราก็ใส่ ไอ้นี่ไปเลยนะคะ มันก็เป็นอะไรล่ะ ไม่รู้ว่าพิมพ์ใช้ของโรแลนด์นะ มันจะเป็น oil สำหรับใส่ผมให้แบบว่ามันจะได้หวีง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ไปแล้วก็ลูบไปตามผมเบาๆนะ เพื่อนๆก็บอกว่าก็ผมตรงอยู่แล้ว แล้วก็จะหวีอะไรอีก คือเปรียบให้ฟังว่าเหมือนเวลาเราเร่งรีบในตอนเช้าเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบยังไงลอนผมใหม่หรืออะไร แล้วก็จะใช้ไอ้หวีเนี่ยไปเลยนะ ก็ ก็ไม่ต้องแบ่งผมนะจ๊ะก็หวีไปเลยแบ่งสองข้างแม้จะได้เห็นว่าข้างนึงหวีแล้วอีกข้างนึงยังไม่ได้หวีอะไรเงี้ยนะ ปุ๊บลงมาอย่างงี้นี่ลงมา ตรงๆ ดูสิหวีแป๊บเดียวผมแบบเรียบร้อยเลยเห็นไหม โอ้ยมันใช้ง่ายใช้ดีใช้สะดวกดูสิ นางเลิศนะเห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวมาทำอีกข้างหนึ่งมั่ง ข้างนี้คือข้างที่หวีเสร็จแล้ว นะเดี๋ยวหวีตรงนี้หน่อย นี่คือผมข้างที่แบบหวีแล้วเห็นไหมคะก็จะแบบเรียงตัวกันสวยสวยเกรเลยนะคะแค่เราหวีเหมือนหวีผมปกติเท่านั้นเองส่วนข้างนี้นะคะยังไม่ได้หวีเห็นไหมคะผมก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะเพราะว่าผมพิมพ์แบบ แห้งเสียนะคะแล้วก็ยังไม่ได้สระมาเห็นไหมคะก็จะดูแบบพันยุ่งเหยิงลุงลังเลยดูไม่สวยงามนะคะถึงจะใช้มือสางยังไงมันก็จะแบบไม่ลื่นไม่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าความสะดวกสบายของหวีตัวนี้เห็นไหมคะ ดูผมสวยดูเงานะคะเพราะว่าเรา หวีมันอย่างเรียบร้อยนะคะนี่เห็นไหม ดูจิ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราใช้เครื่องหวีผมไฟฟ้านี้นะคะพิมว่ามันสะดวกมากเลยสำหรับคนที่เร่งรีบในตอนเช้านะคะอยากจะแต่งทรงผมให้มันดูแบบไม่ชี้โด่ชี้เด่นะคะอย่างปลายผมเนี่ยบางคนพันยุ่งเหยิงลุงลังอาจจะเป็นเพราะว่านอนกลิ้งอยู่บนเตียงแล้วก็ผมมันก็อะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางแล้วก็บางคนผมแห้งเสียมาเนี่ยตรงปลายผมเนี่ยมันจะช็อตใช่ไหมมันก็จะพันเป็นขยุ่มขยุ่มเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แปรงตัวนี้นะคะหวีมันก็จะเป็นการสางเสร็จแล้วปล่อยความร้อนลงไปเนี่ยทำให้ผมของเรามันตรงอย่างสวยงามได้ง่ายๆนะคะก็ชอบนะ แต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะยืมนางมา เดี๋ยวก็จะไปคืนนาง แต่ก็อาจจะยึด เอ๊ะ ยังไงนะคะ ก็ดีอ่ะ ชอบนะคะ แล้วก็มันมีประโยชน์ตรงที่มันจะช่วยในการนวดหัวเราด้วย เพราะตรงนี้มันจะเป็นอีเนี้ยนะคะ ก็จะอย่างเงี้ย มันก็จะนวด แต่มันก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่หรอกพิมพ์ว่านะ แล้วก็มันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงสีชมพูเนี่ยมันเป็นยาง มันเป็นพลาสติกของเขาใช่ไหมพิมก็ไม่รู้ยังไงนะ พิมรู้สึกว่ามันร้อนอะคือถ้าเกิดจับไปนานๆอะมือแช่อย่างเงี้ยไม่โอเคก็คือต้องแบบต้องจับแค่ตรงนี้พอ แล้วก็หวีไป แล้วก็ใช้มือลูบอย่างเงี้ยโอเค ถ้าคือเอามือไปจับตัวเดียวพี่ว่าไม่โอเค มันค่อนข้างร้อนอ่ะก็อย่าไปจับมันละกันนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงเวลาใช้งานนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พิมว่ามันสะดวกดีก็เลยมาแนะนำเนาะ ใครอยากไปสอยก็ลองไปสอยที่ร้านเพื่อนได้นะคะ ชื่อ Minnyshop ที่เขียนไว้ให้ข้างล่าง ไปแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไว้เดี๋ยวมีอะไรยืมนางมาอีก เดี๋ยวจะมา Review ให้ดูจ้ะ บ๊ายบาย